กำลังเชื่อมต่อมาแล้ว
มึงซื้อไม่ได้เหรอมึงซื้อไม่ได้เหรอ
ได้ดิ
ไม่ได้หมายถึงซื้อนี่
ว้าย
ซื้อไอ้เกมไม่ได้เหรอวะ แอดมินซื้อได้ปะวะ
อะไรแอดมินอะไร
มินมีโอแอดมินไม่มีตังค์โทษที
<laughs> แอดมินแม่งยังจนอ่ะ
โอ้ย
เอ้ยพี่ ZeroStar เขา
สี่ร้อย Robux กูยังไม่
โอเค
ไลฟ์
เข้าเลย
สุดยอดเลยพี่ พี่เบส stat ผมหายหมดเลย
ฮะ stat ไฮเหรอกด re stat ครับน้อง
อืมใช่ เลเวลเจ็ดแล้วด้วย
มา
เลเวลเจ็ดแล้วด้วย
มาโมจิโม มาโมจิโมจิแล้วมาตรงตัว re stat อะ
โมจิโมจิอีกแล้วอะ
โอเคโอเค ได้เลย ได้เลย
ชิบหายละ
ดูที่
โอ้โหกูเพิ่งกด re stat ต้อง up stat เจ็ดร้อย stat กูเนี่ยนะ
อ่าไหนขอดูซิโอ้
แอดมินเศร้า
นี่ไงกลับมาแล้วว้าว
up เจ็ดร้อย stat เหรอ กูเศร้าเลยเปิด auto click แป๊บนึงไม่ไหว
เค auto click ด้วยว่ะ
กับการ up stat เจ็ดร้อยแล้ว
<laughs> แอดมินนั่งฝ่าฝืนกฎตัวเอง
ไม่ไหวกับการ up stat เจ็ดร้อย อะไรวะกดแบบพี่มันเปิดได้นะ
<laughs> เอากดได้แย่ว่ะ
เดี๋ยวพี่ขอ up ก่อนเปิด auto click up stat แป๊บนึง
ดีไอโร่เล่น
เค auto click up stat ก็มาว่ะ
เกมอะไร เกมอะไรวะ
เฮียมันดูดี stat พี่มันมีเจ็ดร้อยแค่กูกดจากมึงอีกเหรอ ไม่ไหวนะ
ร้ายนายในเงามือ
เอาไปป้าปีปีป้าปีป้าปีป้าไปเลยไปบ้างวะ
up เลือดก่อน up เลือดก่อนโอเคเลือดสักเท่านี้พอละ
เกมอะไรอ่ะเกม
เดี๋ยวก่อน
Phlia Piece เกมที่
เกียร์พีเด้อ
มี
จะพา
เกมที่
ดีวะ
ทุกคนเพลียกันนะ
ดังที่สุดในโลกเลย
เนี่ย
หวาน
จะ
บี เอส เอส นี่ไงคนเป็นคนสร้างอะ
มีคนเล่นกี่คน
ไม่บอก
เกมของเกมของใครเหรอ
ไม่บอก
พี่
อ๋อของซีโร่ใช่ไหม
ไม่บอก
คน เออ
เล่นด้วยเข้ามาเลยครับผม ไม่มีเซิร์ฟวีนะใครใครบริจาคเซิร์ฟวีได้มั่ง
ถวายซะถวายนะ
เฮ้ยถวายก็มาวะ
ไอ้รู้ว่ากูยังไม่เข้าตัวเนี่ยไอ้ปังขายเกมพาร์ท
พี่ขอเดเวอร์หน่อยดิ
คิดเดี๋ยวเซิร์ฟถล่ม
เอ้ยใครใครชื่อแบสวะ
แบดไหน
เดี๋ยวเซิร์ฟเดี๋ยวเซิร์ฟระเบิดซีโร่จีน
แบสมารู้น่ะมารู้ขอบไปแล้วรู้น่ะ
ไม่ไม่บอก
พี่เบสไง
ต่อยกูได้
อ้า บูลลี่ว่ะ
โอ้บูลลี่ว่ะพี่
ขอของเลยค่ะ
ทำไมพี่เบสทำไมพี่เบสบูลลี่อ่ะ
บูลลี่
เออบูลลี่สั่งสั่ง
ขอดาบเลย
สังคมไม่ดี
เออ เฮียเฮ้ย
สังคมไทยแย่
อ้าว
เออ โอ้ยโอ้ย
ขอ
สาวเผลอ
พี่ขอ ขอดาบสักดาบดี
ไม่ให้หรอก
เติมไฟฟ้าเลยครับโยรุ
โอ้เอ็กตัวเตี้ยจังเลยอ่ะ
โยรุเอ็กที โยรุเอ็กทีเติมอ่ะ
ปิดเพลงดีกว่าเฮียโนโห
โอ้เสียงดังมากเลย
ดาบอะไรก็ได้ มีที่รับ quest ไหมหรือว่าไม่
ไม่มี
ไม่มีครับแบบนี้ตีได้
ไม่มี
เอ็ก พี เป็นแบบดีเด่นแห่งชาติ
น่าจะ
แล้วช่วงอีเวนต์อะไรอย่างงี้
น่าน่าจะ
เอ้ยขอตีมั่งดีอะไรวันนี้
เหรอวะกูฆ่าแม่งเลยอยู่ไหน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะ
เกมนี้มีมีมีผลนะบ้างโมเดลฟรีหรือเปล่าหรือว่าอะไร
โอ้ตอนนี้มันยังไม่เกิดไม่ได้หรอกมันมันเกิดทุกๆหนึ่งวินาทีแล้วมันก็หายไปตอนหนึ่งวินาที
ไม่ไม่แอดมินเอาออกแอดมินเอาออกอะแอดมินเอาออกอะตอนนั้นพี่เกิด
แล้วแล้วแล้วจะแก้ยังไงครับผม
เออ
ไอ้มีเทพ
เอาของหน่อย
ตอนนี้ได้แค่สุ่มครับสุ่มนะ
ไม่มีตังค์ครับผมเราอยากได้วะ
เอาผลหน่อย
เฮ้ยโมจิโม
พี่เก็บตังค์
ผมไม่หน่อย
จิป่ะ
สินะ
สิ
โมจิโมจิ
ปล่อยมันแตกเลย
โมจิโมจิ แสดงว่าผมต้องฟาร์ม ผมต้องฆ่าน้องโมจิโมจิ
พี่
พี่ซีโร่ซื้อดาบได้ยังอ่ะ
เจอบั๊กอีกแล้วว่ะ
เจอแล้วนะ
โอ้ย bug อ่ะโอ้โห monster bug สงสาร
<laughs> อะ
อุ้ย
แล้วมึงจะตีกูทำไมเล่า
โทษ จะตี monster ที่อยู่ข้างล่างไปโดนหัวไปโดนหัวพี่ซีโร่เดี๋ยวโทษที
อะไรวันนี้
ไม่ได้ตั้งใจ
เออทำไม monster มัน
แค่
bug
จริงๆ
เจตนา
อย่างเงี้ย
หนูไม่ได้ตั้งใจเลย
ใครทำ monster bug วะไอ้เหี้ย
ไม่มีพี่
นี่ ต่อยไม่เคยจะเข้า
ผลนี่ราคาเท่าไหร่เนาะ
แล้วฮาคิซื้อที่ไหนอ่ะ
ไม่บอก
แล้วฮาคิ
ไม่มีไม่มี
เอ้ยกูโดนตีตายอีกแล้ว
เอาเหรอ แล้วแล้วจะตีสายโลเกียเข้าได้ไงเนี่ย
ตีเขาได้เว้ยมันเรามีฮาคิเต็มติดตัวแล้ว
อ๋ออ๋อพี่ใช้ก๊อตอยู่เหรอโอ้พี่ใช้ก๊อตก๊อตอยู่ก็ว่าอยู่
จริงมันมัน มันต้องเคลือบแบบผมมันต้องเคลือบแบบผม ต้องเคลือบแบบผมถึงจะได้
ก็ว่าอยู่ว่าทำไม
ต้องเคลือบแบบผมถึงจะรอดต้องเคลือบแบบผม
อ่า
พี่โลพี่โลพี่พี่มีอะไรจะบอกเว้ย
นะดำทั้งตัว
อะไรวะพี่
อะไร
เต่าพึง
What the fuck
ที่โลถึงตรงนี้
เอ้ยมีตังพันหนึ่งแล้วว้าวว้าวว้าว
ว้าวมีตังค์อยู่ร้อยหนึ่ง
ได้เวลาซื้อดาบคาตานะแล้วสินะ คาตานะเล่มแรก
โอเค
เสกคนแก่เสกคน
รู้สึกภูมิใจเนาะ
ได้เร็วภูมิใจมากโอ้โหท่าถือดาบสุด epic พี่ซีโร่โอ้โห มั่นคงมากอ่ะ
เฮ้ แอน <laughs> ทำไมมันถืองั้นวะ
โอ้โหท่าฟันโอ้โหโอ้โหท่าฟันโคตรหล่อ
เฮ้ย เฮ
เฮ้ยขอผ้ล
ย
เท่หมุน
หน่อย
เฮ้ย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 
หมุนสองตลบ
เย้
เฮ้ยขอผล
เฮ้ย
โคตรสวย
หน่อยขอผลหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
โมเดลโคตรสวย
เฮ้ย
เจ็บ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าเดินที่คนแย่งครับ
โอ้ ขอผลหน่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนแย่งเหรอ
โอ้ย
โคตรเบื่อเอ้ย
โอ้ยจีบีดีฟูด
อ่ะ
ดีบีฟูดดี
เออใคร
ดีบีฟูด
ใครกินผลแล้วตกน้ำเลือดเลือดล้นรัว
ก็พอ เอ๊ะดาบดาบมี skill ไหมพี่เบส
เอาจริง
ปัจจุบันเนี่ยไม่มีใช่ปะดาบ
ๆมันแบบ แบบ ใช่แต่โหดแน่นอนอ่ะบอกเลย skill โคตรโกงพี่บอกเลย
skill โคตรโกงก็มา
อ๋อพี่จะสร้างมา skill ให้มันโหดๆเหรอ
บอสอน
แโคตรเถื่อนเลย
เอาแบบบัฟฟุตอะตูม
อุ้ย
<laughs> หายทั้งแบบ
มันมันอาจจะโกงกว่าบอก
ทีเดียวหายทั้ง map
มันมันมันผลสายฟ้าวิกอะ
ขอทีเดียวแบบบึ้ม
พี่ผมไม่ต้องการว่ะ
ขอทีเดียวหายทั้ง map
กินดีกว่า <laughs> มี
โลอยู่
กด F เพื่อ
skill อะไรมั่ง
ไหน
บินนะกด F เพื่อบิน F เพื่อวินบิน F เพื่อบิน
เดี๋ยวพี่ผมขอดูก่อน skill สุดเฟี้ยว โอ้ อะ เฮ้ยเลี้ยวไม่ได้ด้วยคุ้นๆว่ะ
โอ้พี่เบสขอผลด้วย
ทำไมอ่ะ บอก
ลงน้ำ
ขอผล
ฟุตยังเลี้ยว
เลือดลด
ด้วยพี่เบส
ไม่ได้ดิ
มันแสงเลี้ยวไม่ได้
อยาก
คุ้นๆนะ
อ่ะ
อยากได้ผลแสง
เอาฟุตเอา
โอ้โห
เฮ้ย
ฟุตแสง
ชิง
แบบเดี๋ยวเลี้ยวได้
ทำไมเกาะลิงมันคุ้นๆวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กระจกยาตะนะอันนี้
ชิง
เออพี่
พี่ปั้นเองเลย
ทำไมเกาะลิงผมว่าคุ้นๆวะ
เหมือนเอาเป็นพีทอวีแกนไหมล่ะพี่เอฟซีแบบนี้
นั่นไง
พี่เลยนึกปั้นขึ้นมาไงแต่มันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่หรอกดูดิ
โอ้โห
โอ้โห
อ้า
เอามันไม่ค่อยเหมือนเนี่ยดูดิ
สักยกสมา
แต่น่าจะน่าจะปรับให้เร็ว
เอา
แต่น่าจะปรับให้บินเร็วกว่านี้หน่อย
เฮ้ย
น่าจะดี
เออพี่เราไปฟาร์มเกาะลิงตอนเลเวลเท่าไหร่อ่ะ
สามล้าน
เลเวลหนึ่งเลย
ฮะ
เลเวลหนึ่งก็ได้เลเวลหนึ่งก็ได้
เวลหนึ่ง
เออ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 
เออเลเวลหนึ่งก็ได้
โอเค
ไอ้ทุกเวลเมื่อคุณต้องการ
ได้ได้ได้
เหมือนกูพีทอะฟาร์มที่ไหนก็ได้แล้วแต่คุณ
อืม
พี่ skill X แม่งใช้ไม่ได้ด้วยมั้งเนี่ย <laughs> แม่งตีไม่ค่อยโดนเลย
อับแสง damage เท่าไหร่วะเนี่ย
อยู่นะ X X อ๋อ X มันใช้ได้ ถ้าเองเห็น skill มันหายหายน่ะแสดงว่าใช้ได้
พี่มีผลอะไรมั่ง
ไอเนี่ย
เยอะ
โลเมื่อกี้ที่โลใช้ skill ผิดแล้วมันโดนกู
อะไรวะ
ขอ
กูก่อนแรก
ขอขอผลปีศาจหน่อยพี่เบสอยากได้ผลปีศาจ
โอ้ฮาคิราชัน
โอ้โหเฮียดาบแสงแม่งแรงกว่าเยอะเลย <laughs> เอ้า
ที่แรงที่สุดก็คือ ฮาคิราชัน ก้มหัวเฮ้ยอย่ากดดีถ้ากดมันบักนะเว้ยบอกเลย
นี่ไง อ้าวนี่ไง
มีมีแดดไหมมีแดดไหมมีแดดไหม
รอรอรอบักแล้วกลัวบักเลยบักเลย
เออ
พี่ช่วยไปช่วย
<laughs>
ไปช่วย
แตก
อุ้ย I want fruit fruit not not the Elis เปล่า
นี่ไงนี่ไง
อ่า not เปล่า
นี่ไง
อืมก่อริง
ตรงนี้ที่คุยคุยคุย
อื
มีผลและกู
ม
ขอยิงใช่ไหม
ห้าวไงมาดิ กูอยากตายว่ะ
โลเราเป็นโหดเหมือนกันพี่โล
เฮ้ยทำไมมันแรงจังเลยว่าลิงอ่ะ
พี่เกมโอ้โห
ทำไมลิงมัน อืม
ไอ้เหี้ยเลือดแม่งก็ลดรัวโพด
อะไรหรอ
เราเป็นน้ำเลยพี่โล
พี่บนแสงผมหายอ๋อนี่มาแล้ว
อ๋อรถเทียสามสิบนะ รถเทียสามสิบนะ
โอ้โห
น้ำทีอะ
พี่ก่อนไหนฟาร์มยากสุดในเกม
นะเกาะเกาะเกาะอะไรวะเกาะไอเกาะบอสหนวดดำกับเอส
ที่ไหนวะโน่นนะนะ
ก็บอกอยู่ความชั่วร้ายในเงามืดก็บอก
อ่า
เออ
แตก พี่ผมเห็นบ้านเอียงด้วยอ่ะ
อยากเป็น อ๋อเอาโมนั่นแหละคือคนที่ที่วะล่ะ
เฮียสุดเฟี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเดินนะ
เอ้ย
พี่ผม
พี่
กด F กด F กด
ผมว่าปรับ
F กด F กด F
เอ้ยโอ้เป็นลมแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยความชั่วร้ายในเงามืดอะ
คิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ เออเฮ้ย มาดิคิดว่าเฟี้ยวเหรอ โอ้พี่เอ้ย
ดูก่อนเนี่ยเนี่ย
ตีปีนี้มันจะตายไหมนี่
ดูก่อนอะไรกันเนี่ย คือเกาะโซโลโซโลฮา
เฮ้ย
โซโลซอสฮาคิ
อ้าฮ่า
อับโซโลเอาอย่างเดียวกันน่ะ อับมีห้องอ่ะ
เกม ดี
โลปไปตีมีห้องกันเถอะ
พี่
มีฮอกก็เฮีย
พี่เบสทำทำไมลิงมันมีระยะการตี hitbox โคตรไกลเลยวะ
เขาเรียกว่าลิงมีฮาคิ
โอ้โห
เรียกว่า
ไม่ดิขนาดผมอยู่ห่างมากเลยนะมันยังตีแบบโคตรไกลเลย
เรียก
ใจเย็น
ดูมันตี
ว่าความ
นะดิ
เฮ้ย
เรียกว่าความ
ลิง
บอสมีฮอก
โหด
มันกวนมากเลย
นั่นมัน บอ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 สมีฮอกนี่
ดับโยรู้เหรอพี่
อ่ะฮะ
มีฮอกอะ
ไม่ drop เลยเลยตี
ไม่รู้ สวย
พี
ดับแค่เวลไอ้เหี้ย
จะตีไปเพื่อ เวลอ๋อเวลเวลเวล
หรือว่าหรือว่าเว
พี่มันมี
แล้วเจมแล้วเจมได้จากไหนอะพี่แล้วเจมได้จากไหนเจม
ลไม่ดรอป
เกมเกมพาร์ไงไหมเขาว่าเกมพาร์เนี่ย
พี่พี่พี่
ฮะ
กด L อ่ะกด
นี่นี่
L อ่ะเกมพาร์
กดเอลกดเอล
พี่
เกมห้าเหรอ เกมห้าเหรอ
อ้ากู
พี่
หนึ่งเกมกี่ Robux
สาเดินมากูก็ตายเลยไอ้เหี้ย
ยี่สิบห้า Robux เหรอเนี่ย
ผลเลยนะ
บราดา
พี่เกมนี้มีเกาะอะไรบ้างเนี่ย
โอ้
หลายเกาะ มีเกาะเฉาก๊วย
คุยเอ้ยหลายเกาะ
เกาะ
ในเกาะ
เขาชาวกล้วย เขาชาวกล้วย
พี่ผมอยากโดนมีฮอกฆ่าว่ะ
เดี๋ยวอัพ
ปีก่อนหลายอย่างเลยครับ
อัพอัปเดตสามก็จะมีเกาะโฮเค้กมา
โอ้จี
บอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขยันฟาร์มจนเลเวลตันเลยอะบอกเลย
เห็น
ตอน
ตอนที่ฟัง
เฮ้ยเฮ้ยพี่
นี้เลเวลเยอะสุดในเกม
พี่คนสร้างพี่จะมาฆ่าผมอะเอ้ยบูลลี่
คนที่เลเวลเยอะ ใคร แล้วคนสร้างก็มีแต่พี่นะไอ้
อ้าว
โอ้ย
มีพี่แล้วก็อีกคนหนึ่ง
เคนนี่ใครวะเนี่ย
ไม่ไม่อันนี้คนที่มัน
อ้า
support แบบ
เดี๋ยวผมจะฟาร์มตันเลย
support แบบ โคตรเลย
บูลลี่
ซื้อทั้งฮาคิราชันโยรุ เต็มเลย
อ๋อ
แล้วก็เสื้อพี่ด้วย
พี่หนวดดำตายยัง
ยังพี่เคลียร์ตีวะ
ยัง เฮ้ยพี่ไปไปไปอยากได้เวลอะ
พุ่งถึงเวลร้อยได้เลยนะเว้ย
น่าสนใจนี่
พี่พี่ซีโร่เลเวลเท่าไหร่แล้วพี่ซีโร่เวลเท่าไหร่แล้ว
เวลแปดยังไม่โม้เลย
แปดเหมือนกันซีโร่
โอ้ยเวลยี่สิบแล้วกว่าจะเลเวลยี่สิบแล้วก็ที
เออว่าแต่เกมนี้มันแชร์เวลไหมพี่
แปดอะยังไม่โม้เลย
แชร์มอนอะ
กัน
ไม่แชร์ไม่แชร์
โอ้โห
ก็ต้องแยกกันลอยลอยกันอะ
ฟาร์ม ฟาร์มอยู่เกาะลิงเนี่ยตาย
ยัง
ลอยกัน
มากี่รอบแล้วก็ไม่รู้
ต้องลอยกันเอาอะ
มีไฟแมนด้วย มาดิคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอวะ นี่ไง พี่ทำยังไงก็ได้ให้มันเลื่อนรถ อ้าว
Yes นี่มาแล้วดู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 
อ้าวหายไปไหนอะ
แสง
อ๋อนี่
แสงกูบักเลย
เฮ้ย ตีลิงไม่เข้า
ไม่นะ skill บนแสงพี่บักเลย
What the fuck
อ้า
พี่พี่พี่อาวุธอะไรโหดโหดที่สุดในเกมและโกงที่สุดในเกม
ดาบยูรูครับ
ถามอยู่
เอออิสบีนะ
เออ
จี้จี้จะจี้
ถามว่าจริงของเขาไหมมันก็จริงของเขาอะ
ตีลิงไม่เข้าหมายความว่าไงมาเออเจ๋งเนาะคิดว่าเจ๋ง เดี๋ยวตูต่อย
ไม่ได้ชื่อเต้หรอกเลย
ต่อยลิงดีกว่า
เต้มงคลกิจ
ติดมาคงเท่
นี่ไงเกาะโฮเค้ก
คิดว่าเจ๋งอ่ะ
ที่เจอเกาะโฮเค้กพี่
คิดว่าเจ๋งเหรอไอ้เจ้าลิงบ้า
คิดว่ามึงเฟี้ยว
อู้
เค
เหรอ
อู้
โอเคเมื่อกี้ตกหนไปผมเจออยู่นะของโอเค
เฟี้ยว เออพี่พี่เบสอากาสุ่มหัวปีศาจมันใช้ตังค์เท่าไหร่นะลืมไปดู
สามล้าน
สองแสนห้าสองแสนห้า
สองแสนห้าตอนมีตังค์เท่าไหร่สองพัน
แล้วก็จะ แล้วก็
แพงว่ะเออ
<coughs> แล้วก็มีแบบหนึ่งเจมเนี่ย
ตอนนี้มีตังค์ ใช่รู้แล้วเจมต้อง
ว่าแต่ผลรีเจนผลอะไร
ฮะ
เออ
ผลมังกร
โหด
ใช้เจมอะนะ
ปั้นปั้นปั้นโมเดลเป็นหนอนไง
<laughs> บูลลี่ว่ะ
คุณ คุณมังกรพี่มันเป็นแทงโง่ๆอะไม่ใช่ละ
มาก่อน
ยังยังไม่ใส่เข้ามายังไม่ใส่เข้ามา
เกมเกมนี้เกมนี้มีผลอื่นนอกจากผลแสงหรือเปล่าเนี่ย
มี
เออ
ผลอะไรผลอย่างเช่นผลอะไรพี่
ไม่บอก ไม่บอก
อ้าวไม่บอกเอง
ผลแสงเอาไว้
ไปดูหน้าเกมไม่มี เฮ้ยผลแสงเอาไว้
ไม่เห็นพี่อะพี่ยังใช้บนไฟเนี่ย
เฮ้ย
ไอเอาเวกอะ
อ๋อผลไฟผลไฟผลไฟ
บนไฟบนไฟ
โอเค
เฮ้ยกูมีวิธีฟาร์มแล้วอ่ะอ้าวกูตาย
นี่วิธีฟาร์ม
วิธีฟาร์มคือการตายนั่นเองนะ
เออ
จำไว้จำไว้แล้วนำไปใช้นั่นแหละ
ก่อนไหน
วิธี
ดู
กันอ่ะ
การฟาร์มของพี่ซีโร่
แลวจำนำแล้วเอาไปใช้นะจ๊ะเด็กดีเด็กดี
ก่อนไหนกันอ่ะ
เด็กดีเด็กดี จำแล้วนำไปใช้นะเด็กๆไอ้พวกเด็ก
ดูก่อนไหนกันเหรอ
เด็กๆที่เด็กโคตรดื้อๆแล้วจำ พี่ซีโร่แล้วเอาไปใช้ดีๆนะ
กูอีกแล้ว
ทุกคนจะจะไม่สมหวังทุกประการ
นั่นไง
นั่นแหละ
ว่า
เฮ้ยกูไลฟ์แบบพี่ด้วยแบบที่ดิน
โอ้ย
จะได้ขึ้นฟรีซีนี่
แมปเขาดีจริง
อืม อืมแบบพอดีเจ๊งแต่แต่ฟาร์มเบื่อไปหน่อยแฮะ
พี่อยากขึ้น ไม่เบื่อนะถ้ามีผลดีๆเช่นผลน้ำ
ไม่มี skill เลย ไม่มี แต่ผมไม่มีไงมีแต่ดาบคาตานะ
แต่มัน นั่นไง
อันเดียวโง่ๆที่ปั้นที่พยายามปั้นโมเดลมา
ทอจอ พี่อุตส่าห์ปั้นเลยเนี่ยโมเดลคาทาน่า แล้วก็แอนิเมชันการฟันสุดเพลีย
ฟันไปข้างหน้า
แอนิเมชันการถือเนี่ย
เอ่อ แอนแอนหลังไว้ข้างหน้านิดนึงแล้วก็ฟัน
อ้า
แอนิเมชันการถือเลย
เฮ้ย
สุดยอดเลยพี่ การแอนหลังขึ้นไปข้างหน้านิดนึงน่าจะปวดหลังมาก นี่ไง จ้วงจ้วงท้องจ้วงท้อง
เปี้ยงแตก
แย่งฟาร์ม
นี่ไง
คือสวีดีถ้าไม่อยากแย่งฟาร์มหรือแค่นั้นแหละ
นี่ไง ไม่มีตังค์ไม่มี Robux
เออ
มีเหมือนกัน
ช่วงนี้ร้าน Robux แม่งก็ขาด
แต่ดี
ไม่น่าเลย
เอ้ย
ครับ ขั้นต่ำเท่าไหร่ก็ไม่รู้ พัน
เอออัปเดตหน้าพี่อย่าลืมใส่
พันกว่า
skill dash แล้วก็ skill วิ่งไปด้วยแหละ
ตามจริงอัปเดตนี้ก็ทำได้แต่ไม่ใส่อะ
เอา
อ้าวไม่ใส่โอ้
เพื่อ
ทำแป๊บเดียว
ลำบากอะดิ
ทำแป๊บเดียวก็ได้แล้วแต่ไม่ใส่อะ
ลำบากว่ะ อ้าว
เออ
โอ้โหเพียพีจริงๆ
ทำแป๊บเดียว ไอ้จิ๊กแป๊บเดียวก็ทำได้แล้วแต่ไม่ใส่อะ
เฮ้อ
โอ้ยละเพีย
เบียร์น้ำเพราะว่าเพียพี
ก็ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเพีย
จะเอาให้วิ่งจนถึง
มันเพียไงไม่ต้องเล่นเกมนี้ละเพียพอ ไปเล่นเกมอื่นเพีย
พี่พี่พี่สุ่มผลราคากี่บาทอะ
สามล้าน
สองแสนห้า
สาม เอ้ยสามไม่ถึง เท่าไหร่วะ พี่ซีโร่แล้วเท่าไหร่ละไปฟาร์มตรงไหนวะน่ะพี่ซีโร่
ไม่บอกหรอก
เอาหน้านิดนึงก็ยังดี
ไม่นิดครับ นั่นไง
ละฟาร์มก่อน
อ่าน่าน่าใบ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 ก็ได้เดี๋ยวไปหาเอง
เอ่ออยู่ก่อนในเกมเนี่ย
สีขาว เอาสีขาวอ่ะ
โอ้โห ก่อนในเกม
เอาที่มีสีขาวอ่ะ
โอเค หิมะ
เฮ้ย
หายไม่เชื่อ
เช่นแม่ง
เค้ก
stream ไอ้นี่นี่ว่ะ
โฮเค้ก รู้ใช่ไหมล่ะอยู่เกาะไหนเกาะโฮเค้ก
โอ้ อีกห้าร้อยยี่สิบห้า
อะไรวะ
อย่าอย่าลาดกูนะมึง
อะไร
ตีอะไรกันอะ
เอ่อตีมอนครับพี่
ไม่รู้ดิ
ไอ้บอสอะไรอะ
เรือดำน้ำตีเรือดำน้ำ
เฮ้ยมีคนใจดีว่ะช่วยฟาร์ม very nice
ไม่มีใครตีอะ
ใครมันยืนอยู่บนเกาะนี้วะเนี่ย
ไม่มีใครตีอะตีตัวข้างบนเลย
ไม่ไม่มีพี่
อู้ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะพี่บนบนเกาะที่มันมีแล้วมันก็เลือดหนึ่ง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 หมื่นอ่ะตัวอะไรวะนั่นอ่ะ
very nice
ฮักเหรอ
บอสบอสเขียว
มันคือฮัก บอส
ฮัก
บอส
เขียวมันคือฮัก
ฮักเจ้าหลายนะรู้บ่
ฮัก อืมฮัก
มาพี่พี่ตั้งชื่อมันว่า
มาเปล่าฮักอุ้ยโอ้โหตบทีเดียวตาย
เอา
จบ ตบทีเดียวตาย ไม่ไม่ใช่มันตายนะผมมาตายเลยอะ
พี่ตั้งชื่อมันว่าเบา
โอ้โห เลือดอย่างเยอะ
เออนี่ไงนี่ไงอ้าว
ขึ้นและขึ้นเลือด
อะไรวะ
ขึ้นและเลือด
พี่แม่งสองมาตรฐาน
เลือดขึ้นหน้า เลือดขึ้นหน้าเลือดขึ้นหน้า
เฮ้ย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  ของรักของข้าอ้าว ลมบ้าหมูไอ้เหี้ย เยติที่รักของฉัน
โอเคไม่ไม่ฟาร์มลงไอ้บอสเขียวแล้ว
เฮ้ยช่วยด้วย เออเกมบั๊กเฮียแสงบินได้
แต่ก็บินได้แล้ววะ
เออขอโทษ เป็นคำตอบที่ดี อ่ะ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูตายแล้ว
พี่พี่เบสอย่าลืมปรับปรับปรับตังหน่อยนะให้มันน้อยลงนิดนึงได้ไหมการสุ่มผลปีศาจอะ
ไม่ ไม่อะมันมีแต่ผล โอ พี โอ พี อะ
โอ้โหเฮียกูแค่วาร์ปเข้าไปทักทายมันกูก็ตายแล้ว
มันมีแต่ผล โอ พี อะมันเลยอันนี้ไม่ได้
อืม
นี่ไงนี่ไงลาดแม่งเลยลาดแม่งเลยปะ
โอ้ โห ดีเหรอ
อ้าวกูตายอีกแล้ว
จริงๆก็เปล่า นี่เนี่ย อุ้ย เกาะนี้ก็ฟาร์มใช้ได้นะแต่จะแต่ตาย
เด็กกูเด็ก โอซิโร่ โลวิธีฟาร์มง่ายๆ
ไม่บอก
ดีกว่า
เอ้าไม่เฮียกูตาย
เอาไปตบเยตีกันเถอะ
ไม่ของกู เอา กูโดนแม่งฆ่าตายอีกแล้วใครมันเอามาดักเกิดวะเนี่ย
เยติเยติได้ อี เอ็ก พี เยอะป่ะ อี เอ็ก พี อ่ะ
เยอะดิ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่
ไม่บอกหรอก
คุณ
สวย
กูกุ
ไปยัง
เอ
ยกาจ
เฮ้ยได้ว่ะ easy
ี
มีพลีสมีวันเยตีพอเครื่องประดับเอ้ยอย่าตามมาหนองบาว
นั่นไง
อ้าวเดี๋ยวแบกตายไปแล้ว
โถเอ้ย
น่าเดี๋ยวว่า
ขอ
เอา
ไม่ให้หรอก
เอาพี่เบสถ่ายไปแล้ว
เราจะคิดถึงพี่
อุ้ย คนเล่นก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
คนเล่นก็
very nice
เออ อืม นิดเดียวแม่งไปเล่นเกมอื่นดีกว่า
เย้
เด็ก เอ็กซ์ แอล
มันไม่เห็นคุ้มเลย
ได้ผลได้ผลแลอะไรบ้าง
คาตานะคานะธรรมดาอันหนึ่งจะเอามาทำอะไรมั้งเนี่ย
เอ็กซ์ แอล
คาตานะ
เด็ก เอ็กซ์ แอลได้ผลแล้ว
มีการรักข้อแค้นด้วยเค
เข้าแคน
อะไรด้วย
ต้องตั้งแคนแล้ว
คริวเมนู
อืม สแปมสแปม
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอา
เฉย
เลเวลเท่าไหร่แล้วอะเลเวลเท่าไหร่แล้วอะ
เจ็ด
อืม
ตีมันแม่ง นี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยอย่าดี นี่เนี่ยอีกจะบินเลย
เอ้ย
วางข้างล่างดีกว่าโอ้
อืมไม่ไง จะจะไฟเออจะไฟเออ เออจะไฟวะ
รู้สึก
รู้สึกเศร้า
อืมไม่มีผลปีศาจมีแต่ดาวคาตานะ
มาดีมาดีมาดีจะสู้
อ่า
จะตายแล้วเนี่ย
น้ำตาแทบไหล
โอ้
เออเออ
ตายตายกูว่าตาย
กาแฮมกาแฮม กาแฮมกาแฮม อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นไม่ได้ไม่ได้โอ้โอ้โอ้ เจ็บจังเลยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
เลือดมันเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
เจ็บจังเลย
กูมองเลือดไม่เห็น
เลือดเท่าไหร่วะ
แอดมิน
อืมใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
เฮียอะไรก็ต้องแอดมิน
นี่ฟันแม่ นี่ไหนอุ้ยมันยังไม่ตายเลยมันยังไม่ตายเลย
ขอผลหน่อยชื่อดีโอสไหนวะ
มินบูดี
อ๋อนี่ไง ไปขอแอดมินนะครับผมไอคนนี้ บี เอส มารุน่ะตอนนี้เขาน่าจะกำลังเกิดใหม่อยู่ ซึ่งช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริง
ตอนนี้ผมก็เศร้าเหมือนกันพี่
ๆทำไมวะ
ก็ดูดิ
อ๋อ
คิดว่าผมจะเล่นเกมนี้โดยไม่มีผลปีศาจจริงๆเหรอ
เออใช่
โอเค
พี่รู้เองทำได้
ก็นะก็ส่งฉายานะคิริโตะนะ
<laughs> แล้วคิริโตะไง
เกมไง
คิริโตะดาบเดียว
<laughs>
ไม่ใช่ดาบนะดาบกาตนะ
นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง สักยกสมาง ทำไมมันตีไม่เข้าวะ
เอ้าไม่ได้เอ้า มันไม่ตีไม่เข้าวะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยดาบตีไม่เข้ามาเสือกตีเข้า
มานี่
แอดมิน
มาเปล่า ไป ไปเปล่า
ไปแล้วแม่ง
ดาบตีไม่เข้าแอดมินด้วยแอดมิน
เหี้ยอะไรวะ แอดมิน
โอ้โห ดาบตีไม่เข้า แอดมินครับแอดมิน ดาบตีโคตรไม่เข้าครับ
เคตอนตอนบินตอนบินเลือดจะไม่ฮิวด้วย
เป็นดี
แต่ตอนบินไปตีไปแม่งเสือกฮิว ว้าว
ว้าว
เกมดี
อย่า
very nice
ไม่เล่นแล้ว เกมเกมเกมไม่ดี
ดี เฮ้ย
หยอกหยอก
ใครเล่นใครจะเล่นบอกโค้ดบ้างเดี๋ยวให้ดีที
โอ้โห
ไม่เราเราเราอยากต้องการลงดันอ่ะเราต้องการลงดัน
นะ
ดัน
ใช่ไงให้ซีโร่มาไล่แบบคนดูเลย
ดัน
ไม่มีสิทธิ์
เออพี่ซีโร่มามามาลงดันหน่อยดิ
ไม่ ขี้เกียจแหละ
เดี๋ยวนี้ เนี่ยผมยังเห็นไลฟ์พี่อยู่เลยเนี่ย ผมอยาก บาบาบา พยายาม
ไปเล่นนอร์สตาร์ดีกว่าไหม
ไม่เอาอยากเราไปผมไปเล่นโปรเจกต์เอาละแบบ เอ เค ฟาร์มดีกว่า
<laughs> สตรีมนี้ไว้แค่นี้ดีกว่า ไว้พรุ่งนี้ละกันน้องๆ
อะไรครับเนี่ยผมดูคอมโบสาย
อืม ไปแล้ว